งัดหลักฐานโชว์ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ แจ๊สชวนชื่น และแจงปุณณาสาได้เข้าแจ้งความหลังมีโจรงานย่านมีบุรีขโมยรองเท้าแบรนด์เนมสูญหลายแสน พร้อมทิ้งอุปกรณ์เสพยาไว้ซึ่งเบื้องต้นทราบตัวคนร้ายแล้วว่าเป็นบูพี่ชายแจงที่เคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้ ล่าสุดทางแจ๊สชวนชื่นและแจงได้แถลงข่าวความคืบหน้ากรณีดังกล่าวว่าที่ผ่านมาอดทนและเงียบมาตลอดเพราะไม่อยากให้เรื่องดังกล่าวส่งผลกระทบกับหน้าที่การงานของแจ๊สแต่ครั้งนี้สุดจะทนเพราะอีกฝ่ายสร้างเรื่องไม่จบข่มขู่และบุกรุกบ้านที่มีนบุรีโดยมีการพังประตูบ้านเข้าไปอยู่ขโมยรองเท้าแบรนด์เนมไปขายพบอุปกรณ์เสพยาถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วและยังไม่ได้ใช้และมีการเข้าไปพักในห้องนอนด้วยเบื้องต้นได้มีการแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวไม่รู้เจตนาของอีกฝ่ายว่าต้องการอะไรเคยมีการพูดคุยตักเตือนไปหลายครั้งแต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมที่ผ่านมาเป็นชดใช้หนี้มาตลอด แต่พอยุติการช่วยเหลืออีกฝ่ายก็เริ่มโจมตีซึ่งมีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อก็อยากให้ใช้วิจารณญาณยอมรับว่าที่ผ่านมากลัวและระแวง เพราะเป็นโรคแพนิคด้วยแต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วมีอะไรให้มาคุยได้เลยพร้อมประกาศตัดขาดพี่น้องทันทีตนมีหลักฐานทุกอย่างแต่ที่ไม่ออกมาพูดก่อนหน้านี้เพราะอยากให้เรื่องทุกอย่างจบไม่อยากให้เรื่องกระทบใครและไม่อยากเอาเรื่องในครอบครัวมาพูดให้เสียหายอีกทั้งยังอยากให้อีกฝ่ายมีทางทำมาหากินได้อยู่นอกจากนี้ยังต้องใช้หนี้พนันให้อีกแต่ก็มองว่าไม่เป็นไรอยากจะให้โอกาสแต่สุดท้ายอีกฝ่ายกลับมาไลฟ์ด่าโพสต์ว่าสารพัดซึ่งตนมองว่ามันไม่แฟร์กับตนและแจ๊ส เลย ขณะที่แจ๊สเผยว่าที่ผ่านมาเงียบมาตลอดเพราะไม่อยากให้กระทบกับงานเพราะตนเป็นคนอยู่ในที่แจ้งแต่ตอนนี้ก็สุดจะทนแล้ว และบอกให้ทุกคนรู้เลยว่าไม่เคยมีปัญหากับใครหากวันนี้ตนหรือครอบครัวเกิดอะไรให้รู้ไว้ว่าเกิดจากอะไรยอมรับว่าโกรธที่ขโมยรองเท้าสะสมไปเพราะเป็นเงินที่หามาได้จากน้ำพักน้ำแรงตัวเองและมองว่าเรื่องนี้ตนไม่ได้เกี่ยวข้องทำไมต้องมาทำแบบนี้เพราะไม่เคยมีปัญหากันในตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าอีกฝ่ายอยู่ไหนยังไงและทุกอย่างจะให้อยู่ในขั้นตอนของกฎหมาย